สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตะเมจะมาบอกถึงโปรโมชั่นที่ตะเมได้จัดทำขึ้น ถือว่าเป็นโปรโมชั่นต้อนรับ วันปีใหม่และการมีของขวัญจะให้ เออเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าของวดีพันธ์นะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นไปจนกว่าของจะหมดของแถมจะหมดนะคะ แต่ว่าของแถมมันมีจำนวนจำกัดนะ ก็คือ ตัวนี้ เป็นครีมกันแดด Silky Sunscreen นะคะ ตัวนี้ขนาดเจ็ดกรัม ปกติอะหลอดใหญ่คือเท่านี้ ขนาดสามสิบกรัม เท่านี้ครีมกันแดด แต่ว่าเราได้ทำ เป็นของแถมออกมาในขนาดเจ็ด เจ็ดกรัมให้กับลูกค้าในช่วง ปีใหม่ช่วงนี้นะคะ ก็เออจะบอกว่า ลูกค้าจะได้ของแถมได้ยังไง ก็คือต่อเมื่อถ้าลูกค้าสั่งเซตฝ้า ไม่ว่าจะเป็นหน้ามันหรือหน้า แห้งก็ตาม เซตใดเซตหนึ่งก็ได้ เซตฝ้าเซตนี้ เซตใดเซตหนึ่งก็ได้ หนึ่งเซตขึ้นไป ได้ไปเลย ตัวนี้ ครีมกันแดด ตัวนี้ขนาดเล็ก ตะเมจะใส่ไว้ในแพ็กเกจให้นะคะ ส่วนถ้าเป็นเซตคาเวียร์ เซตคาเวียร์ก็คือเซตนี้ ก็ได้ของแถมเหมือนกัน แต่จะต้องสั่งเซตคาเวียร์สองเซตขึ้นไปนะคะ ถ้าสองเซตขึ้นไปเนี่ย ตะเมจะมีของแถมมีกันแดดให้ แต่ถ้าสั่งเซตเดียวก็ไม่ได้นะคะ ต้องสั่งสองเซตขึ้นไป แต่ถ้า เป็นเซตฝ้าเนี่ย หนึ่งเซตก็ได้เลย จะเป็นเซตใดเซตหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสองเซตนะคะ เซตใดเซตหนึ่งก็ได้ ตอนนี้ก็จะมีของแถมให้ แต่ของแถมเนี่ย ตัวครีมกันแดดตัวเนี้ย มีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้ายังไงก็ เข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติครีมกันแดดตัวนี้หมดแล้ว แล้วก็หมดโปรโมชั่นของของแถมตัวนี้แล้ว ก็ถ้าใครติดใจครีมกันแดดก็สั่งเป็นหลอดใหญ่ได้ เพราะว่าหลอดใหญ่ก็มีเหมือนกัน โอเค ก็ เออวันนี้ก็จะมาบอกถึงโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็เออตะเมจะบอกว่าอ๋อตะเมจะพูดทวนว่าผลิตภัณฑ์วดีพันธ์เนี่ยมีทั้งหมดกี่เซตอีกรอบนึง เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเซตเนี่ยมีทั้งหมดกี่เซตแล้วก็ยังไงบ้างนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีทั้งหมดสามเซต เริ่มจากเซตแรกเป็นเซตนี้เซตคาเวียร์ เซตนี้นะคะจะเน้น ให้กับ ความ ขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มของผิวหน้า ช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้เรียบเนียน ดูขาวใสทั่วใบหน้านะคะ ฟื้นฟูสภาพผิวให้เปล่งปลั่งดีขึ้น แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ตาเม confirm ว่าไม่แพ้แน่นอน แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ตัวนี้ เซตนี้ ส่วนเซตแก้ฝ้าจะมีสองเซต เซตนี้จะสำหรับคนที่มีผิวหน้ามันถึงผิวผสมนะคะ ก็สำหรับเออลูกค้าที่มีอายุ เออตั้งแต่ประมาณ สามสิบห้า อัพขึ้นไปนะคะ ที่มีฝ้าหนากระ แล้วก็มีริ้วรอยลึกอะไรเงี้ย ใช้ เซตนี้ได้เลย ใช้สองเซตนี้แหละ แต่ว่าก็ดูผิวหน้าว่า อันนี้ผิวหน้ามันผิวผสม ส่วนตัวนี้เป็นผิวหน้าแห้งถึง ผิวบอบบางนะคะ ก็ถ้าใคร งงหรือสับสนว่าจะต้องใช้ตัวไหนเซตไหนอ่ะ ก็ไลน์มาหาตังเมได้ เดี๋ยวตังเมจะแนะนำให้นะคะ แล้วก็เออตังเมจะเขียน เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ หรือว่า WhatsApp นะคะ ติดต่อมาทางตังเมได้ ตังเมจะเขียนไว้ตรงหน้าเพจนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาบอกโปรโมชั่น ก็อย่าลืมอุดหนุนกันมาเยอะๆนะคะ ครีมกันแดดตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะ ขอบคุณค่ะ